มาครับ top ร้อยนะครับ จังหวะนี้ไม่เลือกไม่รีรอครับ ลบสามตัวแรกออกไป เข้าเกมเข้าเข้าเกมกดเลย เข้าเกมกดเลยกดเลยครับ กดเลยหนึ่งล้านเป๊ะเลยครับ โคตินโญ่ต่อไปกดอีกทีหนึ่งกดแล้วกดแล้วกดแล้วได้เดบันอะไรไม่รู้อยู่แมนซี่ไอหัวทองอะต่อไปกะอันสุดท้ายยังไงดีเพื่อน ออก top ร้อยออกเข้าใหม่กดเลยหน้ากระพริบปุ๊บกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่ปีเก้ยิ้มแฉ่งเลยเจ็ดแสนต่อไปเพื่อน top ห้าสิบมาครับผมอาราบัตอ่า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 มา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 วนวนหนึ่งอ่าหนึ่งมันไม่วนแล้วมันมีจะมีแสงแสงสีทองกระพริบหนึ่งสองสามกดแม่งเลยสัตว์เดปายมาเลยเพื่อนเอ้ยเอาต่อไปอีกตัวหนึ่งกิวิดีไม่เอาเชื่อตัวเองแบบสามแปดสามแปดสองสี่สองสองสี่ห้าห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้ากดที่เลขหนึ่งครับบับโอ้โหพอพอเลยไปคุยกับเดปายเลยไปมึงอะเอาได้แฮร์รี่เคนเลยเพื่อน top สามสิบมาใบสุดท้ายแล้วใช่ก็กดไปแล้วได้แฮร์รี่เคนมาปิดตาแล้วกด shutdown เลยปะเฮ้ยอย่าใจเอาบุษริดูบุษริดูเด้อปั๊บโอ้โหได้พี่เคนสองตัวเลยครับผมไป ulti เลยไปไอ้เหี้ยลาก่อยคลิปนี้นะครับผมสองนาทีไม่ได้ประโยชน์ที่อะไรเลย